เพื่อนผมเนี่ย เขาเคยเป็นรองผบร้อย สวัสดีครับอยู่กับรายการอังกะลุง
ตอนนั้นอ่ะพ่อผมมาไปรบที่เวียดนาม
แม่งพูดแทรก ยิงปืนแตกเลยวะ
ยังยังยังไม่แตก ไม่ใช่บางระจัน ต่อเลย
เราก็เข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ไอตอน เป็นรอดอเนี่ยเป็นได้ยังไง
ก็ยื่นใบสมัครแล้วก็
กวนตีนกวนตีน
ทดสอบร่างกาย ใช่ก็แล้วก็ประกาศผลก็ได้เป็น ง่ายๆเลยไม่ยาก
ง่ายๆเอออ่ะ
ง่าย
ไอ รอดอเนี่ย มันก็เหมือนกับลูกเสือใช่ไหมที่มันต้องมีเข้าค่าย
ๆเอามีมีมี
อ่าเออมันเป็นยังไงบ้างอยากฟังกี่วันนะกี่วันนะ
สี่สี่สี่วันสามคืน
สี่วันสามคืนเป็นไงสนุกไหม
สนุกสนุกดิมันมันมัน
เออ
มันเหงื่อไหลใครย้อย
อ๋อแล้วไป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 อืม
งาน ไม่ไม่ ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ชอบชอบชอบ
ชอบชอบ
อ่าไอ้วันคืนแรกเนี่ยเป็นไงบ้างเนี่ย
คือแรกก็ยังไม่ค่อยมีอะไรหรอกมันก็กินข้าวอะไรกันปกติก็ได้ชิมฝีมือของมณฑลนี่แหละก็
มณฑลเจียงหนาน
ก็มันก็จะมีข้าวกรอบ
อืมไม่ปล่อยให้กูพูดเลยแล้ว ยิงแม่ง
ก็จะมีข้าวกรอบแล้วก็คะน้าเหม็นเขียว <laughs> เคยกินไหมคะน้าเหม็นเขียว
มันเป็นยังไงอะนะมันเกี่ยว
มัน ก้านคะน้าเหม็นเขียวไงไม่รู้ว่าผัดยังไงแต่ก็กินได้กินได้
มาเป็นก้านเลย
ใช่ก็มันไม่มีอะไรกินแล้วมันก็ต้องจำใจกินไปอ่ะ
งบไม่มี
ไม่มี
ต่อไอ้คืนสองเนี่ย
คืนสองก็ไปยิงปืนก็ยิงกันนะต้มต้มต้มอ่ะ
อ่า เฮ้ยมันยิงกันตอนกลางคืนเนี่ย
ไม่ใช่ยิงกันกลางวันนี่ไม่งั้นครูฝึกด่าตายห่าปกติครูฝึกก็ด่าด่าแหลกลานแล้วไอ้เหี้ยแค่เดินไปเฉยมันยังด่าเลย
ได้ มัน ไอตอนยิงปืนเนี่ยมันเคยมีคนลั่นไกไหมแบบลั่นไกก่อนพวก
อ๋อ มีมี
เออ
คือเขาให้ยิงเป็นเซมิกแล้วมันแล้วแล้วมันไปปรับยิงสามชุดอ่ะทีก็ยิงปลื้มครูฝึกแม่งก็บอกว่าขอใช้คำหยาบนะครับครูฝึกก็บอกเอ้าไอ้เวนกูยังไม่ได้สั่งเลยแม่งก็ตีหมวกปุ๊บมันก็แม่งมือน่ะยิงก่อนแล้วแม่งบางคนก็เหมือนว่าเขา
เออ
เขาให้ยิงเป้าพวกแม่งไปยิงเชือกปอที่แขวนเป้าอ่ะครูฝึกแม่งก็แซวโหไอ้เหี้ยแม่นกันชิบหายครูฝึกก็ว่าอย่างนี้
เออ
ก็คืนสองก็ไม่ค่อยมีอะไรยิงปืนยิงปืน
เออ เออแล้วโอ้โหมีความใจร้อนเนาะเออ
ใจร้อนใจร้อนแม่นด้วย
ไอ้วันวันวันที่สามเนี่ยยังไงนะวันที่สาม
วันที่สามก็ให้เดินทางไกลแล้วก็มี ล้วงไหแม่งใส่อะไรไปในไหก็ไม่รู้
ไอ้ไห่อะไรอ่ะ
ไหปลาร้ามั้งเนี่ยมันมันก็เป็น
กวนตีนกวนตีน
มัน มันก็เป็นไหเปล่าๆนี่แหละแล้วก็แล้วก็มีปูมีปลาอะไรข้างในก็ของปลอมแหละก็ล้วงไหอะไรกันไปไม่มีอะไร
เออ อ่า ลงไห่มาอืมลงบ่อย
ล้วงบ่อย เนี่ยเดี๋ยวมันก็ล้วงนะ
เฮ้ยผมเป็นคนดี
ใบแดงทบพันหนึ่งเนี้ย
โอ้ ยิงแม่งเลยเลย เดี๋ยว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 แล้วยังไงต่
อ๋อก็วันท้ายวันที่สี่ก็เขาก็โยนหมวกอะไรกันก็โยนหมวกกันปกติแล้วแม่งก็หมวกหายกันหลายคนอะ
เออ เอาไม่
แม่แม่งก็ไม่รู้หมวกใครเป็นหมวกใครแม่งไม่มีชื่อด้วย ไอ้ห่าหมวกแม่งก็ปนกันมั่วไปหมดดีทีเนี้ย
เออจบเลยเนี่ยสนุกจบได้ดี
สนุกจบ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 ได้ดีจบได้ดี
อืม ก็ก็เป็นความทรงจำที่ดีเนาะ
ใช่ครูฝึกหลายคนก็กลับบ้านไม่ได้
เอาทำไมอะ
เพราะว่าเราดอเอาตะปูแทงยางหมั่นไส้หมั่นไส้เครื่องดีโอ้โหแต่ละอย่าง
เครื่องเครื่องแล้ว โอ้ วีรกรรมตอนเข้าค่ายเนี่ย แสบๆมีบ้างปะ
มะนาวบีบใส่แผลแสบจี๊ดเลยนะ
อืมกวนว่ะกวนอืม
เย็ดเลยก็ก็ถ้าวีรกรรมแสบๆก็มีครูฝึกให้วิ่งไปวิ่งมาใช่ไหมแล้วมันเป็นจังหวะที่เราวิ่งไปแล้วมันไกลไงแล้วทีนี้เหมือนครูฝึกเขาจะกลับแล้วแล้วทีนี้เขาให้เราวิ่งกลับแล้วครูฝึกก็มากลับพอเราวิ่งกลับอ่ะเราก็
อืม
เราก็ตะโกนอวยพรเขารวยรวยรวยก็ตะโกนอย่างเงี้ยวิ่งเขารวยรวยดี
เราเป็นรอดออย่างเงี้ยเราชื่นชอบในทหารหรือครอบครัวเราเป็นข้าราชการ
ครอบครัวครอบครัวเป็นก็ต้องมีเรื่องสงครามเลยล่ะ
เออ
พ่อพ่อนี่ไปติมอสิบปีอะ
ทำไมอ่ะ
ขายไอติม ปู่รบที่เวียดนาม
อ่า
กลางเต็นท์อยู่
เฮ้ย
แม่งลุมกันสิบกว่าคนใช้
เวอร์
เอ เค ยิงตึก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 
ว้าสงครามเลย
ปาระเบิดเข้ามาสนายยิงตามเติ้งเติ้งเติ้งปู่ไม่เป็นไร
อืม โอ้โห ทำไม
ไม่ได้ไปนอนอยู่บ้าน วันนั้นไปเดินตลาด
อะไรอ่ะ
วันนั้นไอ้วันนั้นไปเดินตลาดก็ไปซื้อผักเฉยๆนี่แหละก็ไม่มีอะไรก็ไปเดินตลาดก็ไป
อ่ะ เออเอาเอาเอาก็เอา
ไอ้ไม่ก็ไปเดินตลาดไงแล้วก็ไปเดินตลาดแล้วก็
บอกมาอ่าวันนี้ก็ ไอ้ อืมให้กูพูดบ้างให้กูพูดบ้าง อ่ะสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรเลยครับขอตัดก่อนไม่ไหวแล้วครับก็สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ เฮ้ยหมอบดิหมอบดิ